สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆ มารับประทานขนมจีนน้ำเงี้ยวด้วยกันจ้า ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ แม่ผึ้งได้ทำน้ำเงี้ยวเป็นครั้งแรกค่ะ ลองทำก่อน ยังไม่ได้ทำแบ่งพี่แบ่งลุงกินนะ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะทำให้พี่ๆ ชิมจ้ะ วันนี้แม่ผึ้งก็จะมากินกับผักนะคะ มีผักหลายอย่างแล้วก็น้ำเงี้ยวถ้วยนี้เลยนะคะ ที่แม่ผึ้งถ่ายให้เพื่อนๆ ชมไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เราก็จะกินกับผักสดจ้า ก็จะมีผักหลายๆ อย่างเลยจ้ะ น้ำเงี้ยวนะคะ ราดบนขนมจีนแบบนี้เลยค่ะ ราดน้ำชุ่มๆ ไปเลยจ้า แต่ก็ไม่มีรสชาติเผ็ดมากนะคะ เพราะว่าพริกแกงแดงก็จะไม่ค่อยเผ็ด แม่ผึ้งก็จะโรยพริกป่นไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อเพิ่มความเผ็ดนะคะ เขาไม่เผ็ดจริงๆ ค่ะเพื่อนๆ จ้ะ พริกแกงแดงจะทำให้มีสีสันสวยงามแค่นั้นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นผักต่างๆ จ้ะ แม่ผึ้งก็ซื้อมาจากตลาดเนาะ ช่วงนี้แม่ผึ้งไม่มีผักจ้ะ เราก็จะมีผักกะหล่ำ มีผักสลัดนะคะ ผักสลัดแม่ผึ้งซื้อมาจากช่องแหวนแหวนเกษตรบ้านนอกนะคะ เนื่องจากน้องแหวนกับแม่ผึ้งอยู่ตำบลเดียวกันค่ะ ถ้าไปตลาดก็จะเจอน้องแหวนทุกวันนะคะ นี่ก็คือลูกสาวของแม่ผึ้งจ้า นางจะบอกว่าอร่อยมากค่ะแม่ มาค่ะเพื่อนๆ จ๋า มากินขนมจีนน้ำเงี้ยวด้วยกันกับแม่ผึ้งนะคะ มาค่ะ อร่อยมากค่ะ
น้ำมันหมดยัง
จ้ะ
ก็เอาน้ำมันหมดละ
ใส่นี่ลูก กระดูก ก่อน ใส่นี่ก็ได้ กระดูกใส่นั่นก็ได้
อร่อยไหมอ้วน